เหตุผลสำคัญนะครับในการประกาศใช้พรกฉุกเฉินควบคุมการชุมนุมในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อต้องการสลายการชุมนุมของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับแต่เพื่อปกป้องกับการใช้สิทธิ์ของประชาชนส่วนใหญ่ที่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งติดตามได้ใน DNN FOCUS ครับ
DNN FOCUS เรื่องออกพรกฉุกเฉินปกป้องสิทธิเลือกตั้งประชาชน แม้การตัดสินใจประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังการชุมนุมของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณยกระดับความรุนแรงรวมทั้งมีกลุ่มบุคคลพยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดความสูญเสียจะถูกกลุ่มต่อต้านนำไปขยายผลว่าจะยิ่งเป็นการเรียกแขกหรือสร้างความแตกตื่นให้กับสังคม แต่หากพิจารณาการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลครั้งนี้อาจแตกต่างกับการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในปี 2553 เนื่องจากการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มุ่งที่จะปราบปรามหรือสลายการชุมนุมของม็อบนายสุเทพแต่เป็นเพราะต้องการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ซึ่งถือเป็นการปกป้องสิทธิของคนส่วนใหญ่ในประเทศไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมที่กำลังยกระดับด้วยการใช้ความรุนแรงขัดขวางการเลือกตั้งทุกรูปแบบเช่นปิดสถานที่พิมพ์บัตรเลือกตั้งด้วยการนำมวลชนไปคุกคามข่มขู่ตัดน้ำตัดไฟหรือชุมนุมปิดล้อมทางเข้าออกสำนักงานใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยที่ถนนแจ้งวัฒนะและที่ทำการไปรษณีย์หลายแห่งไม่ให้ขนบัตรเลือกตั้งได้ ซึ่งการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งเหล่านี้นอกจากจะไม่มีการดำเนินการตามกฎหมายจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แล้วนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ที่ดูแลการเลือกตั้งยังไปร่วมชุมนุมกับม็อบเพื่อแสดงตัวว่าเห็นด้วยกับการขัดขวางการเลือกตั้งของนายสุเทพ นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีการใช้กำลังมวลชนไปข่มขู่คุกคามประชาชนทั่วไปไม่ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรืออาจถึงขั้นขัดขวางหรือทำลายหน่วยเลือกตั้งได้ ยังไม่นับรวมเหตุการณ์ความรุนแรงจากเหตุระเบิดรายวันที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากฝีมือของใคร จึงทำให้รัฐบาลรักษาการจำเป็นที่จะต้องวางมาตรการเพื่อแสดงความมั่นใจให้กับผู้ที่ต้องออกไปใช้สิทธิ์โดยการใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินนั้นรัฐบาลยืนยันว่าจะใช้เท่าที่จำเป็นและปฏิบัติตามหลักของสากลอย่างเต็มที่แม้กฎหมายพิเศษนี้จะให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการกำหนดเวลาเข้าออกเคหสถานของประชาชนได้แต่รัฐบาลยืนยันว่าประชาชนทั่วไปยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ นอกจากนี้จะไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวหรือควบคุมเวลาเข้าออกเคหสถาน ยกเว้นพื้นที่ที่เกิดเหตุรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมได้ รวมทั้งจะไม่ปิดกั้นการเสนอข่าวของสื่อมวลชน ยกเว้นกรณีที่มีการนำข้อมูลไปบิดเบือนโจมตีผู้อื่นจนได้รับผลกระทบ โดยจะใช้ตำรวจเป็นกำลังหลักในการแก้ไขสถานการณ์ และมีทหารเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการดูแลสถานการณ์การชุมนุม ซึ่งการประกาศพรกฉุกเฉินครั้งนี้ รัฐบาลมีกำหนดการประกาศใช้เป็นเวลา 60 วันในกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลี และจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้ว พร้อมกับจัดตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมเป็นต้นไป สำหรับการประกาศใช้พรกฉุกเฉินได้ให้อำนาจกับฝ่ายบริหารที่แตกต่างกับการประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงใน 4 ข้อ ได้แก่ พรบความมั่นคง ประชาชนฟ้องร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้ แต่พรกฉุกเฉินฟ้องไม่ได้ พรบความมั่นคงยังอนุญาตให้มีการชุมนุมได้ แต่พรกฉุกเฉินไม่อนุญาตให้ชุมนุม พรกฉุกเฉินให้อำนาจมากกว่าพรบความมั่นคง เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติสามารถปิดล้อม ตรวจค้น จับกุมได้ และหลังเสร็จสิ้นการใช้พรบความมั่นคง รัฐบาลต้องทำรายงานไปยังรัฐสภา และเปิดให้รัฐสภาสอบถาม แต่พรกฉุกเฉินถือเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ไม่จำเป็นต้องรายงานต่อรัฐสภา ทีมข่าว DNN รายงาน